ครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการ หุ้มหนัง ลำโพงตู้ลำโพง DIY บลูทูธขนาดเล็กนะครับ วันนี้ผมก็เลือกใช้เป็นตู้ ไซส์ขนาด9 คูณ 9 เซนติเมตรนะครับค่อนข้างจะเล็กอยู่เหมือนกัน หลายท่านก็ประสบปัญหาที่ว่า เวลาหุ้มตู้ลำโพงเล็กๆ แล้ว เข้าตามซอกตามมุมนะครับ ค่อนข้างจะยากนะครับ วันนี้ผมก็จะลองมาหุ้มให้ดูนะครับ หนังที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมก็ใช้เป็นวันนี้เป็นหนัง สีออกเทาๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า การหุ้มจะมีเทคนิคยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะเอา หนังที่เตรียมไว้นะครับทากาวไว้ก่อน วันนี้ผมก็เลือกใช้เป็นกาวฟอกนะครับกระป๋องต้มทาให้ทั่วเลยนะครับ แล้วอันนี้คือที่เรา ทาเรียบร้อยครับแล้วเราพักไว้ก่อน แล้วเราก็ มาทากาวของตัวตู้ลำโพงต่อนะครับ ทาให้ทั่วเหมือนกันนะครับ ตรงขอบด้านในของตู้ลำโพงเราก็ หาแป้งเล็กๆนะครับ ทา ตามขอบนะครับ ค่อยๆทามันจะได้ ไม่เลอะนะครับ ขอบด้านในทั้งด้านหลังตู้และหน้าตู้นี่ ต้องทาทั้งหมดนะครับ เพราะว่า เวลาเราพับผ้าเข้ามาด้านใน จะได้ง่ายๆนะเวลาที่จะต้องเก็บเข้ามุมนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราทาเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะ การหุ้มนะครับ เราก็ หุ้มจากทางด้านล่างนะครับ วัดของ ขนาดกึ่งกลางก่อนนะครับ แล้วเราก็แปะเลย กะให้ตรงกึ่งกลางนะครับไม่ต้องให้ตึงมากนะค่อยๆค่อยๆเอามือลูบไล่ไป พอถึงตรงนี้นะครับไอ้ตรงที่เป็นจุดที่ว่าตรงกึ่งกลางนะครับ เราหาคัตเตอร์คมๆนะครับ ตัดเลย นี่นะครับ ก็จะพอดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ เก็บขอบนะครับ แล้วก็ไล่ทีละด้านครับเดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าก่อนค่อยๆเอาเข้ามุมไปนะครับ ค่อยๆจับ จังหวะที่เราไล่ตามขอบนะครับเราก็ดึงให้ตึงนะครับ เพื่อที่ว่า จะได้สวยงามนะครับแล้วก็ เวลาหุ้มเราก็จะไม่มีรอยย่นนะครับแล้วเราก็มาเก็บงานด้านหลังต่อนะครับ เรียบร้อยแล้วเราที่เหลือเราก็เอา คัตเตอร์กรีดขอบออกนะครับ ในหนังที่ เป็นส่วนเกินนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับอันนี้ หลังจากที่เราหุ้ม แล้วเราก็เอาคัตเตอร์เล็มขอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรากาวทากาวดีตั้งแต่แรกนะครับขอบกาวมันจะไม่เลอะออกมาตรงด้านข้างหน้านี่ครับก็จะทำให้สวยงามนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นขอบด้านในนะครับ เรียบร้อยแล้วครับหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อ เพื่อนๆที่กำลัง ศึกษาและกำลังหัดต่อตู้ลำโพงบลูทูธไว้ใช้เองนะครับ นี่นะครับผลงาน ขอบคุณมากครับ